ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ช่อง Buncha Pathita สอนศิลปะนะครับ เราก็จะมาสอนวิธีการลบรอยสิวนะครับ ด้วยเครื่องมือนะครับ Spot Healing Brush Tool นะครับ แล้วก็เอาภาพตัวอย่างมาก่อนนะครับ ภาพที่ต้องการแก้ไขในการลบสิวนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool นะครับ ในการลบรอยสิวก็จะใช้วิธีการขยายขึ้น ขยายให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้เล็กลงนะครับ ก็จะใช้บอใบไม้กับลอลิงนะครับ บอใบไม้ก็จะทำให้วงกลมเล็กลงนะครับ และส่วนลอลิงก็จะทำให้วงกลมใหญ่ขึ้นนะครับ ในการปรับขนาดของวงกลมนะครับ นี่ครับ ค่อยๆลบรอยสิวที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ จากตอนแรกนะครับ สิวจะเยอะมากนะครับ เมื่อเราใช้เครื่องมือตัวนี้แล้วครับ จะทำให้การลบสิวนะครับทำให้เนียนขึ้นนะครับทำให้ภาพดูเป็นธรรมชาติและดูสวยงามมากขึ้นนะครับ นี่ครับเราก็ค่อยๆลบไปนะ ถ้ารู้สึกว่าช้าก็ให้ขยายวงกลมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยการกดลอลิงนะครับ นี่ก็เริ่มเนียนมากขึ้นแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยว edit แก้ไขใหม่ครับ นี่ครับ เริ่มเนียนกันแล้วครับ สิวไม่มีแล้วนะครับ จากตอนแรกเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการลบรอยสิวนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ